ในวันที่ไม่มีคุณแล้วเขาคิดถึงคุณบ้างไหม ลองมาอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณประจำวันนี้กันนะคะ มาดูสิว่ายังคงคิดถึงกันหรือไม่ หรือว่าตัดใจ move on จากเราไปแล้ว เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ให้เลือกรับแต่สิ่งดีๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะ ในวันที่ไม่มีเราแล้วคิดถึงเราหรือไม่ คิดถึง นึกถึง ไม่เคยลืมนะคะ ภายนอกอาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูว่าเขาเข้มแข็ง อาจจะดูว่าเขาไม่เป็นอะไร แต่ภายใต้ความนิ่งของราชินีดาบเนี่ย เขาก็ซ่อนความอ่อนไหว ซ่อนความอ่อนโยน ซ่อนความอบอุ่นไว้ มือที่สัมผัสท้องอ่ะ นี่คือหญิงตั้งครรภ์นะคะ เขายังนึกถึงเรื่องราวดีๆ ที่คุณเคยทำให้เขา เป็น energy ของคนที่แบบ เหมือนยังจำได้ถึงความรัก ความอบอุ่น การดูแล การเอาใจใส่ ที่คุณเคยทำให้กับเขา คุณอ่ะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจ คุณเป็น safe zone ของเขา คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เป็นความรักที่มีให้เขาอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆ เหมือนความรักของแม่ที่ให้ลูกอ่ะนะ และในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาอ่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ได้นะ ถึงจะมีคุณหรือไม่มีคุณเขาอยู่ได้ แต่ไม่รู้สิใจของเขามันยังรู้สึกผูกพันกับคุณ และเขาก็อยากที่จะติดต่อกลับมา Energy ของแปดไม้บางสำรับอ่ะ แปดไม้เขาจะพุ่งออกไปข้างนอกนะ แต่สำรับนี้แปดไม้มีการพุ่งกลับ นั่นก็หมายถึงว่าเขาอ่ะยังมีคุณอยู่ในใจ รู้สึกดี รู้สึกผูกพันกับคุณ และก็อยากที่จะติดต่อกลับมา แต่เขาก็ไม่มั่นใจนะว่าคุณอ่ะจะยังอยากพูดคุยกับเขาไหม ในช่วงนี้นะคะ เขาก็คิดว่าคุณอ่ะดูนิ่งๆไปเหมือนกัน คุณอาจจะเหมือนตัดเขาออกไปจากความรู้สึกแล้วหรือเปล่านะคะอ่ะแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะ ในตอนนี้ ขออัปเดตแบบละเอียดเลยนะ ในวันที่เขาจากไปอ่ะ จริงๆอ่ะ เขาก็มีความอาลัยอาวรณ์นะ เห็นไหมคะ energy ของการที่ควบม้าไป แต่ยังหันหน้ากลับมามอง และเขาก็ยังมีเยื่อใยกับคุณนะคะ ยังมีเยื่อใย คิดถึงด้วย เหงาด้วย มีจดหมาย มีข้อความอยากจะส่งถึงคุณ เขียนข้อความหลายครั้ง อาจจะเป็นฟีลแบบเหมือนข้อความที่จะแชทหากันใช่ไหมคะ พิมพ์แล้วก็ลบ พิมพ์แล้วก็ลบนะคะ เป็นลักษณะนั้นเนี่ย เพราะไพ่ใบนี้มันจะเป็นไพ่เงียบ มีอะไรที่อยากจะพูด แต่ก็ไม่พูด ซึ่งข้อความทั้งหมดอยู่ในกระดาษใบนี้ แต่มันยังไม่ถูกส่งนะคะ คิดถึงคุณโดยเฉพาะเวลาที่เขาอยู่กับตัวเอง เวลาที่เขาอยู่เงียบๆนะ โอเคค่ะเอ่อ energy ของอัศวินที่ควบม้าออกไป อย่างที่บอกอ่ะ จะมีการติดต่อกลับมาอย่างแน่นอน เห็นไหมคะว่า energy ของไพ่อ่ะ ถ้าเป็นไพ่ของการย้อนกลับมา คนคนนี้ที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้ว เขาคิดถึงคุณนะ เขามีข้อความมากมายอยากจะสื่อสารกับคุณ และเชื่อว่าเร็วๆนี้เขาจะมีการติดต่อกลับมา Energy ของ แปด ไม้กับอัศวินดาบหมอว่านะคะ บางกรณีก็ แปด วัน บางกรณีก็ แปด สัปดาห์นะ นี่คือความรู้สึกของเขายังคิดถึงแหละนะคะ ขอดูใจเขาหน่อยค่ะว่าอยากกลับมาคบกับเราแบบแฟนไหม เพราะบางทีคิดถึงอ่ะ อาจจะไม่ใช่แบบเออจะกลับมาคบกันนะ ดูซิอยากกลับมาไหมเอ้นะโอ้ไพ่มันต่อเนื่องกันมากเลยนะคะ คุณเห็นไหมคะว่าเนี่ยฟีลแบบเป็นความรักที่บริสุทธิ์ตั้งครรภ์อยู่ เมื่อคลอดลูกออกมานะก็ดูแลอย่างดีนะคะ โอ้ เขาอยากกลับมาไหม คือเขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณนะ แต่เขาอยากกลับมาในบรรยากาศของ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ใช่กลับมาในรูปแบบแฟนนะคะ บางคนก็อยากจะเป็นพี่เป็นน้องนะคะ บางคนก็อยากจะเป็นเพื่อน หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทั้งคุณและเขาอ่ะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ แล้วเพราะอะไร เพราะอะไรเขาถึงยังไม่อยากกลับมาคบ เหมือนเขามีเรื่องอะไรเครียดนะ มีในเรื่องพลังงานของการทิฏฐิอีโก้นะคะ ขอขยายไพ่ห้าดาบสิ อ่ะ ขยายไพ่ห้าดาบ คือในฝั่งของเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมจริงๆนะคะ เขายังไม่พร้อมจริงๆที่จะกลับมาในรูปแบบแฟน อ่ะ เพราะอะไรถึงไม่พร้อม เขายังอยากได้อิสระ ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องทำ คือเขาไม่พร้อมที่จะเป็นแฟนที่ดีให้ใคร ยังไม่พร้อมที่จะปักหมุดอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขายังอยากเลือกนะ เขายังอยากเลือกอยู่ เขายังไม่มั่นใจว่าเราจะใช่คนคนนั้นจริงๆไหมนะคะ อืม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเขายังอยากใช้เวลาสนุกสนานไปกับเพื่อนฝูงนะ คือบางคนอ่ะยังติดปาร์ตี้สังสรรค์ บางคนยังติดเพื่อน บางคนยังติดกับการเดินทางท่องเที่ยวหรือการไปทำกิจกรรมใหม่ๆ ออกแนวแบบขี้เบื่อ หรือบางคนเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องการเลือกสรรไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเจอคนที่เขารู้สึกว่าใช่จริงๆนะคะ แล้วขอดูต่อนะว่าแล้วเราควรจะ ให้โอกาสเขาไหมถ้าเขาทักมา ซึ่งก็ดูแล้วอ่ะเหมือนเขาก็อยากที่จะทักมา อยากมีเรานะ แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าอยากจะเป็นแฟนอ่ะเราควรจะให้โอกาสเขาไหม หรือจะพูดตรงๆก็คือควรจะคุยกับเขาไหมนั่นแหละนะคะ อ่ะควรคุยหรือไม่ คือเอางี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังรักเขาอยากคุยกับเขาอ่ะ คุยได้ แต่ลักษณะการคุยอ่ะมันจะเป็นบรรยากาศแบบ คุยกันเหมือนเพื่อนพี่น้องนะคะ คุยกันแบบชิลๆสบายๆ อย่าพึ่งไปในลักษณะที่ว่าจะทลายกำแพงอ่ะ เข้าไปในความสัมพันธ์แบบแฟน เพราะในฝั่งของเขาอ่ะไพ่ใบนี้คือชิลรักอิสระ ไพ่ใบนี้คือยังไม่มีความแอคทีฟกระตือรือร้นที่อยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือเขาอาจจะยังเหนื่อยอยู่นะคะ คือตัวคุณกับเขาอาจจะรักๆเลิกๆไปๆกลับๆกันมาหลายครั้ง หรือถ้าไม่ได้รักๆเลิกๆก็คือปัญหาเก่าๆที่มันถูกสะสมอยู่อ่ะ มันก็ทำให้เขายังรู้สึกว่าเออถ้ากลับไปอ่ะก็น่าจะไปเจอกับปัญหาเดิมๆ ก็เลยยังรู้สึกไม่พร้อม ยังมีกำแพงอยู่ด้วยนะ ดังนั้นการติดต่อกลับมาของเขาก็ให้คุยไปแบบสบายๆ แบบไม่คาดหวังนะอ่ะ แล้วในอนาคตล่ะ มีโอกาสจะได้พัฒนาไหม สิบถ้วย ราชา ราชาไม้ แปดดาบ โอ้ ตัวคุณอะอยากพัฒนานะ แต่ในฝั่งของเขาอะ เขายังไม่พร้อมจริงๆที่จะผูกมัด ขอดูแปดดาบสิ มันติดอะไร สิบไม้เท้า โอ้ มีพลังงานของความพยายามนะคะ ความเหน็ดเหนื่อย เด็กถือเหรียญ คือในฝั่งของเขาอ่ะ มันเหมือนกับว่าข้อแรกเลย เขายังโฟกัสที่เรื่องการงานการเงิน ถ้าเป็นวัยทำงานนะ ถ้าเป็นวัยเรียนยังโฟกัสในเรื่องของการเรียนการศึกษา และก็เหมือนกับว่าตัวเขาอ่ะ ก็ยังมีอดีตที่เขายังไม่เคยลืม ยังมีคนเก่านะคะ มันก็มาจากไพ่ใบนี้ด้วยเนี่ย เหมือนมีประสบการณ์อะไรบางอย่างนะคะ เขายังไม่ลืมคนเก่าด้วย อ่ะ ทีนี้ถ้าในเมื่อตัวเขาอ่ะก็ดูแล้วก็ยังไม่ได้คิดที่แบบว่าจะพร้อมชัดเจนกับเรา แล้วจะทักมาหาฉันทำไม เออ ขอดูเลยละกัน บางทีก็งงเหมือนกันนะ จะมาทำไม มั่นอกมั่นใจในเสน่ห์ตัวเอง ถ้าไพ่ใบนี้หมายถึงเขาก็คือเขามั่นใจในเสน่ห์เขา ว่าเขากลับมายังไงคุณก็เปิดใจ หรือถ้ามองว่าไพ่ใบนี้คือตัวคุณน่ะ ช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ขึ้น ดูน่าสนใจนะคะ แล้วก็เอาตรงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่พร้อมชัดเจนกับคุณในตอนนี้ แต่ในบรรดาคนคุยหรือในบรรดาตัวเลือกหรือในบรรดาใครก็ตามที่เขาได้เรียนรู้ได้ศึกษาดูใจอ่ะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่เขารู้สึกว่าน่าสนใจที่สุดในตอนนี้ อยากเก็บไว้ก่อน ประมาณนั้นนะคะ อยากเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเขารู้สึกว่า เออ ก็น่าสนใจที่สุดอะนะ เออ ขอขยาย Temperance สิ ขอขยาย Temperance แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็น safe zone จริงๆนะ เออ ไพ่พระขึ้นมาเลย คุณเป็นคนที่เขาคุยด้วยแล้วสบายใจ บางทีจะปรึกษาอะไรก็ปรึกษาได้ แล้วก็เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าวันหนึ่งเขาอยากจะลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่ง คุณก็ยังคงเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ด้วยสถานการณ์ของเขาตอนนี้นะคะ เอาแค่ปัจจุบัน คือตัวเขาอ่ะยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมในปัจจุบัน แต่ถ้าในอนาคตวันหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะ ก็ยังคงเป็นคุณนะคะ ซึ่งตรงนี้หมอรู้สึกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอ่ะโอเคกับการที่จะมีเขาในชีวิต เราก็ไม่ต้องคาดหวังอะไร เราก็คิดแค่ว่าเราเป็นเพื่อนกัน พูดคุยกันแบบเพื่อน สบายๆ ในวันหนึ่งที่เขาพร้อมอ่ะเราก็ถือว่าเป็นคนคนแรกที่เขานึกถึงและอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย แต่ในขณะเดียวกันน่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดกั้นตัวเอง ถ้าเราอยากจะคุยกับใคร อยากจะเปิดใจให้ใคร เราก็ยังมีสิทธิ์นั้นอยู่นะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ